สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของกัมพูชาสักนิดหนึ่งในการเป็นเจ้าภาพซีเกมอย่างที่ทราบกันดีครับว่าโซเชียลกัมพูชาเคลมเก่งเหลือเกิน อาจจะไม่ใช่คนกัมพูชาทั้งหมดนะครับ คนกัมพูชาทั้งหมดเนี่ยคือโดยส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาอาจจะทำมาหากินไม่ได้รู้เรื่องการเคลมอะไรเท่าไหร่ แต่เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะอาจจะเป็นพวกโซเชียลพวกที่รู้วิธีการเข้าถึงข้อมูลอะไรต่างๆ แล้วก็บิดเบือนข้อมูลไปเคลมไอ้นู่นไอ้นี่ต่างๆนะครับ ล่าสุดนี่เลยครับยูยิตสุโดนเคลมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วต้นตำรับก็คือญี่ปุ่นนั่นเอง แต่ว่าทางฝั่งเขมรก็อ้างจากกำแพงวัดนั่นแหละกำแพงแกะสลักนะครับว่า เขาก็พูดประมาณว่าประเทศอื่นอาจจะได้รับอิทธิพลจากประเทศเขาก็ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ประเทศเขาเจริญนะครับ มีอะไรต่างๆนานา มีอารยธรรมนะครับ แล้วประเทศอื่นก็คืออาจจะแพร่กระจายมีอิทธิพลต่อประเทศอื่น แล้วคนนี้นะครับเสื้อสีม่วงเนี่ยเจซ่าคานเป็นนักยูยิตสึตัวเก่งของเขานะครับ แล้วก็ลีลาเนี่ยดูจากภาพนี้ปุ๊บแหมเขาเอาไปเปรียบเทียบกับภาพบนกำแพงเลย นี่ก็เป็นภาพบนกำแพงครับแล้วเขาก็บอกว่ามันเหมือนยูยิตสึนะ ก็มีผู้ใช้ Facebook ชาวเขมรครับ ก็เป็น content creator อะไรประมาณนี้แหละ เป็นอินฟลูเอนเซอร์เขาก็มีการพูดเรื่องนี้ไว้ เขาก็บอกนะว่าปัจจุบันยูยิตสุหรือยูยิตสุเนี่ยก็เรียกได้ว่ายูยิตสุเพราะกีฬาต่อสู้ของบรรพบุรุษสมัยก่อน รวยมากคืออาจจะแบบว่าเฟื่องฟูณเวลานั้นดินแดนของเขมรได้รับการพัฒนาอย่างมาก วัฒนธรรมของบรรพบุรุษเขมรอาจมีอิทธิพลต่อประเทศอื่น เนื่องจากสงครามของอาณาจักรเป็นเวลาหลายร้อยปี ศิลปะการป้องกันตัวจำนวนมากได้สูญหายไปและจากไป อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขมรแกะสลักศิลปะการป้องกันตัวไว้บนผนังไว้ เพื่อเป็นหลักฐานให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้การแกะสลักหินก้อนใหม่ก้อนนั้นใหม่นี่คือหนังสือประวัติศาสตร์นิรันดร์ที่ไม่มีใครลบได้ นี่คือเอกสารประวัติศาสตร์ที่มีค่าที่สุดสำหรับชาวเขมร ต้องดูแลมรดกของบรรพบุรุษ โปรดทราบว่าบรรพบุรุษชาวเขมรไม่ได้ลอกเลียนแบบวัฒนธรรมใดๆจากประเทศใดๆ ทุกอย่างเกิดเป็นของตัวเองสร้างขึ้นเองไม่ได้ลอกเลียนแบบหรือเอาของตัวเอง เพราะเขมรเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลกแหมย้ำเลยนะครับในโลกในเวลานั้นอาณาจักรเขมรจึงเจริญรุ่งเรืองกว่าประเทศใดๆ บรรพบุรุษเขมรฉลาดมากของพวกมันต้องแกะสลักไว้บนหิน เพราะเขาคิดว่ามีแต่หินก้อนนี้เท่านั้นที่สามารถเก็บหลักฐานไว้ได้เป็นพันๆเขมรเด็ดจริงๆก็ว่าไปครับ นี่ก็เป็นภาพของเจซ่าคานครับ เป็นนักยูยิตสุที่เป็นขวัญใจเลย ก่อนหน้านี้เธอก็พลาดให้กับทางฟิลิปปินส์ไปนะครับ ภาพนี้ถ้าไม่ผิดเนี่ยเหมือนเป็นภาพเมื่อวานเธอชนะนะครับ เพราะว่ายูยิตสุมันก็ลงได้หลายประเภท กอดรัดฟัดเหวี่ยงเป็นพวกท่าจับนะครับ จับล็อกจับอะไรต่างๆ แล้วก็เอาไปใช้ใน MMA ด้วย แต่ว่ายูยิตสุตอนนี้นะครับ ไทยเนี่ยได้6เหรียญทอง กัมพูชาได้แค่3เหรียญทองเท่านั้น เนี่ยครับก็เป็นท่ากอดรัดฟัดเหวี่ยง มันตลกตรงที่ว่าแค่ภาพเดียวรู้ได้ไงว่าเป็นยูยิสุนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการสู้อะไรหรืออะไรสักอย่างที่มันก็ไม่สามารถขยายความได้ว่าท่าต่างๆเนี่ยเป็นยูยิสุหรือเปล่าคือเขาก็ตีความของเขาเองนะครับไอ้พวกภาพแกะสลักบนกำแพงอะไรต่างๆอย่างบางท่าก็บอกว่าเป็นมวยไทยบางท่าก็บอกเป็นไอ้นู่นไอ้นี่ทั้งที่แค่แกะพวกนั้นนะมันไม่สามารถบอกได้นะครับว่าเป็นอะไรมันต้องมีพวกลายลักษณ์อักษรจารึกไว้ด้วยพูดง่ายๆนะครับว่าใช้ภาพบนกำแพงเนี่ยเคลมไปทั่วญี่ปุ่นเนี่ยก็โดนไปด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเป็นวิธีด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ